เห็นโดดแล้วครับผมพี่น้องนี่ ปลาตัวแรกเข้ามาแล้วครับผมโอ้ยตาย ปลาเข่ามุนอีกแล้วครับผมอู้ปลาไหลอีกแล้ว พี่น้องมึงครับนี่ บ่ตายครับผม เอ้า ปลาไหลบ่ตาย อู้อีกแล้วครับผมสามหลังเลี้ยง ไม่หลังนี่บ่อยู่แท้ มึงพี่น้องครับ อู้ยบ่ตายครับผม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปลาหยัง มึงพี่น้องครับมันพันกอเขามึง บ่ตายพร้อม งามๆเลยครับผม โอ้ โหเด็ดเด็ด จังครับมื้อนี้จัง แต่กระจายอีกว่ามื้อนี้โอ้โหอีกแล้ว ปลาไหลอีกแล้วครับผม บรรยากาศท้องไร่ท้องนาจังซี่กะ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับว่ามาหยัง พาพี่น้องมาใส่เบ็ดอีกแล้วครับ สวัสดีครับผม ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ ลุย นี่ แจ๋วแจ๋วคลิปที่แล้วใส่อยู่ไห่พูนครับ วันนี้ ก็เลยสิมาซ้ำนี่ ลงมาทางล่างมั้ง น้ำบ่ไหล แถวนี้ บ่ได้เอาเบ็ด คันมาใส่ครับ บ่มีเวลาหาเหยื่อ เหยื่อเขาได้น้อยจังเลย เบิ่งครับ เอา นี่น้อยก็ใส่เบ็ดโฟมแหละครับผม รุ่นคือกันล่ะเบ็ดโฟมก็ได้ ชึบ อ้าวก็ตื่นแท้เนาะ ปลาได้ขึ้นมาบ่นี่แถวนี้ ย่างไปอีกก่อนครับ เบิ่งน้ำน้อยโพด อยากบ่มีปลาครับ ใส่ไว้จัก สองหลังอยู่ไห้นี่ โล่งๆนี่ เสียงมึง โอ้น้ำน้อย ใส่หลังเดียวก็พอ นี่ให้นี่คือครับ ขี่เขาใส่อยู่พุ่น ให้พุ่น ติดตามกันเบิ่งพี่น้อง อันนี้คือ คือ คือครับผม บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนา ไปครับตรงไปนี่ อืมจังสี่คือครับ สุดท้าย หลังสุดท้ายครับผม เหยื่อคือเหลือหลายแต่เนาะเหยื่อ ใส่เป็นโตเลย เอาไว้ก่อนท่านได้ล้าง ย่างกลับเพื่อติดครับ บ่ถือบ่ถึงสามสิบหลังดอกเบ็ดเฮา ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ละ เอ้า เสียงคือปลาถือจ้ะครับ นั่น แม่นอีหลี พุ่นน่ะโฟม เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ พุ่นพุ่นครับผมถือแล้ว โอ้โหพี่น้องครับ โอ้ ปลาคอรุ่นนี้ ถือไว้ครับ เราออกว่าได้ซ้ำบาท โหดไล่ไปยักหน่อยนะครับผม ขออภัย เหยียบเป็นเอาเหยียทิมอีก นี่ครับผมถือแล้ว ใส่เมื่อกี้ ทางนี้ว่าถือ อุ้ย เป็นยังสี่ครับ จังไหนมาหมานเนี่ยก้น ไปย่างเมือง ย่างเมืองจักหน่อยครับ เบ็ดเท่า มีเหรอวะแถวนี้เขามีปลา ผมท่านได้กิน เดี๋ยวมื้อเช้ามารุ่นพี่น้อง ผลงานหลังจากใส่แล้ว เนี่ยนอนนี่หลีครับผม ตัวแรก สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับบรรยากาศฟ้าครึ้มครับวันนี้ เลยสิออกมืดๆจักหน่อยหนึ่ง พาพี่น้องมากู้เบ็ด โอ้น้ำ โอ้น้ำแห้งไว้แท้พี่น้องครับหมู่บ้านยังมีน้ำอยู่เลยนี่อยู่นี่ ฝนบ่ตกสิบกว่ามื้อ น้ำแห้ง ไปครับผม ไปเบิ่งเบ็ดเฮา หลังแรก หลังเดียวครับใส่ไปนี่ เขาเป็นจะมีปลาหรอก ใส่ไว้ซื่อๆ นี่ เงี้ยหอดบ่หมด หลังเดียวครับผมให้นี่ น้ำน้อย ถ้ากบตัวใหญ่โอ้เหมาะอย่างครับกับการใส่เบ็ดกบน้ำน้อยๆสิ ทางนี้ดี โอ้ยบ่มีปลาบ่ ทางนี้ เงี้ยบ่หมดเลยครับ เงี้ยอยู่คือเก่า ไอ้ยะ เหี้ยยังสู่หลังพี่น้อง ใส่ผิดทางแล้วครับ เห็นโดดแล้วครับผมพี่น้องนี่ ปลาตัวแรกเข้ามาแล้วครับผมโอ้ยตาย ปลาดุกตัวสวยๆ แม่ มันจะไปใส่รอด ดุกนาตัวสวยๆ ไป หนึ่งแต้มนะครับผม น้ำน้อยๆอย่างในทางนี้ ปลาบ่ขึ้นมาฮอด เงียบเบิดอยู่ มีห้อยดึงครับผม พี่อะป้าเขาอ่ะ โอ้ยอยู่บ่เนาะพี่น้องครับ อู้อยู่ปลาไหล เมืองปลาเขามุน แตกกระจาย แตกกระจายครับผม ใส่กำลังดี บ่ใหญ่ปานใด อ่า หลังนี้ ปลาเข่ามุนอีกแล้วครับผมอู้ปลาไหลอีกแล้ว พี่น้องมั้งครับนี่ บ่ตายครับผม เอ้า ปลาไหลบ่ตาย แบบนี้ก็แจ๋วด้วย ใส่ดอกอู้ใส่ดีกว่าตัวแรกอยู่ นี่อ่ะ นี่อ่ะ ได้แล้วครับสดๆโอ้คู่กันเลยครับ นี่อะไรล่ะ เบ็ดไปเบ็ดอยู่นี่ ไม่ได้ใส่หลายทำนะพี่น้องแถวนี้ อู้ยอีกแล้วครับผมสามหลังเลี้ยง มีหลังนี่บ่อยู่แท้ เมืองพี่น้องครับ เมืองป่าเขา โอ้ ขอเขาสภาพนี่โอ้ยปลาคอ ว่ามันบ่อยู่อยู่อยู่ครับผม มันปลาคอบ่มันปลาไหลครับปลาคอนั่น ปลาคอปลาคอ ตัวซ้ำได้ตอนใส่แล้วเมื่อวานนี่แหละ ถ้าน้ำมันตื่นมันก็บ่ค่อยตายแหละพี่น้องครับ ตัวน้อยๆก็เฮ็ดปลาเขามุนคักแต่ สิได้ถือเอาละครับปลาไหลตัวนี้ ปลาสามหลังเลี้ยงเลยครับ น้ำหมดเหรอ ปลาไหลใส่ น้ำมูบ่ได้ครับแต่มันพันกัน แจ๋ว ไปลุยต่อครับ หลายหลังอยู่ ลุ้นต่อครับพี่น้องเอาอีกแล้วหลังนี้ ปลาเข่ามุนเอเล่อีกแล้ว โอ้ยอยู่ปะเนาะ อุ้ยอยู่ครับผมปลาดุก อือหือ โอ้โห ตายครับเสียดาย ว้าวดึงกันดีมาจนจำครับ ไม่ เหมือนนี้ไหม อืมค่าจังไดล่ะพี่น้อง อ่ะหลุดแล้ว ขอปลดก่อน โอ้ตัวยางงามแม่ปลาดุก คุณเนาะ ลุยต่อ เป็นได้ลังนี่ มีอย่างเกิดขึ้นครับ ผมว่าหลังนี้ถือประคอ ใส่แล้วถือเลย เป็นไดย่ำเศร้า โอ้โห โอ้โห ยังไม่เศร้าเจอของดีครับผม <laughs> โอ้โหจะใส่ด้วยกันเลยปลาดุก ปลาดุกนา ไอ้ดุกนา เป็นหนึ่งนะครับ มึงพี่น้อง เสียดายแต่มันตายแล้วครับสามตัว อีกบ่หลายหลังครับ อีกบ่กี่หลังดอกพี่น้อง เดี๋ยวมึงไปน้ำกันเลย เอาละ โฟมผมหายละบาด โอ้พุ่นไม่มีปลาเข่าอีกแล้วครับ ยูยบ่ตายครับผม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปลาหยัง โอ้ โอ้โห ไอ้ดุกใสสวย อุ้ยน้ำเข้า ปลาดุกตัวที่สี่ครับผม ขออนุญาตได้ครับปาก ขอเข้า โอ้โหพี่น้อง ปลาดุกตัวงามแห้งครับ ดุกนะ ของแท้ ทีเด็ดครับผมไม้นี่ อีกสามสี่หลัง เดี๋ยวมึงไปจนหมดเลยครับ ปลาดุกซี่ปลาไหลสอง ปลาคอหนึ่ง ตอนนี้แต้มห่อตอนนี้ โอ้ เมื่อย เอาอีกแล้วพี่น้องครับ ปลาไหลไงครับผมเห็นฮอดโต เห็นฮอดโตครับ บ่ตาย เพีย มึง มึงพี่น้องครับมันพันคอเขามึง อุ้ย แว่นปลาหลุด หลุดมือครับ โอ้โห สุดยอด ตัวนี้ ย่างสวย โอ้โห โอ้โห มึงพี่น้องครับ บ่ตายพร้อม งามๆเลยครับผม โอ้โหเด็ดเด็ด จังครับมันนี่จัง แต่กระจายอีกว่ามันนี่โอ้โหอีกแล้ว ปลาไหลอีกแล้วครับผม พี่เห็นตัวอยู่ มึง โอ้ยเขามันขาด เดี๋ยวมันกันใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวดำเพิ่นขึ้น โอ้พี่น้องครับ เด็ดอีหลีครับไม้นี่ ปลาไหลนี่จะตัวงามครับผม มึง ดุกซีไหลซี เป็นไงล่ะพี่น้องครับ ที่สุดแห่งความหมาน โอ้ตัวนี้ไหมงามแฮง หลังสุดท้ายครับผม มันมีอย่างละวะนี่ แค่นี้พอ หมดครับ โอ้โห ไปครับพี่น้องสรุปผลงานกัน ปลาไหลตัวหนึ่งผมว่างไปแถวนี้แหละ เป็นพัดโฟมตกน้ำหรอที บ่ค่อยหมานปานใดครับพี่น้องครับวันนี้ <laughs> โอ้โห โอ้โหต้องบอกว่าจวดแห้งครับผม เบิ่งพี่น้องครับ ตัวนี้บ่ตายปลาดุกบ่ตายตัวเดียว ใส่เดียวกันเลย ปลาดุกนะ ปลาคอมีตัวเดียวครับ ดุกซี่ ปลาไหลซี่ นี่แหละครับผลงานเฮ้ามานี่ นี่สองตัวนี่งามครับสองตัว บ่ตายนี่โอ้ยออมแซ่บ เดี๋ยวจะเอาไปออมเลยครับไปนี่ ออมกินยามมื้อเช้าเนี่ยพี่น้อง ปลาไหล เบ็ดเอาออกว่าได้กองไว้อย่างที่เพราะว่า เอาไปรวมกันบ่ได้พี่น้องครับเดี๋ยวมันของกันเบ็ดโฟม เอาอย่างไรก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามเลยให้กำลังใจกับจังหลีครับวันนี้ เพราะว่าถ้าเป็นเบ็ดธรรมดาก็ที่บ่ได้กินดอกปลาไหลนี่ เบ็ดโฟมสายพีอีเนี่ยอยู่ รับประกัน บล็อกขาดอย่างแน่นอน ขาดตับป้าเขาแล้วครับแตกกระจาย <laughs> น่าอาเจ้าของครับผม น้องพ่อผม นี่ ผลงานเฮา ทั้งหมดเก้าแต้มครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาเดี๋ยวคลิปต่อไปใส่เลาะๆแถวๆเก้าแหละพี่น้องครับ ใส่ลงไปทางไต่ๆน้ำหลายๆจักหน่อย มื่อนี้ใส่ติดสั่งปลากันหลายๆเดี๋ยวจะลองเมืองมือแรงสิเป็นจังไดผลงาน ติดตามไว้ด้วยครับผมพี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาฝากไว้น้ำแน่ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม โอ้โหสวย สวยสวย สวยสวย แจ๋ว